ขอบคุณครับ
เนอะ
อาบน้ำมาไหว
อาบน้ำยังบ่เคยอาบน้ำเทื่อได้นี่
เสื้อใหม่นี่
อาบน้ำเสือมาพาไม่พร้อมนี่
ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เอายัง
จากใจพี่ ไม่ใช่วันพ่อ วันนี้วันพ่อแต่พี่ไม่ใช่พ่อผมแต่พี่คือพี่ผมขอให้พี่แข็งแรงมีสุขครับ อย่าทิ้งกันไม่ใช่วันพ่อ วันนี้วันพ่อแต่พี่ไม่ใช่พ่อผม แต่พี่คือพี่ผม ขอให้พี่แข็งแรงมีสุขครับ อย่าทิ้งกันนะ ดูแลกันไปนะ ดูแลกันไปนะ
หม่ำเท่งโหน่ง Channel